เคยสงสัยไหมว่าทำไมเจ้าเหมียวที่บ้านถึงได้ดีใจราวกับถูกรางวัลที่หนึ่งทุกครั้งที่เรากลับถึงบ้าน ไม่ว่าเราจะหายไปแค่ชั่วโมงเดียว หรือเดินทางไปต่างจังหวัดเป็นอาทิตย์ ปฏิกิริยาต้อนรับของเรามักจะอลังการดาวล้านดวงเสมอ การแสดงออกที่น่ารักเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่มีเหตุผลทางสรีรวิทยาและพฤติกรรมที่น่าสนใจซ่อนอยู่ แมวเป็นสัตว์ที่ผูกพันกับพื้นที่และกิจวัตรประจำวัน เมื่อเราไม่อยู่บ้าน พวกเขาอาจจะรู้สึกไม่มั่นคงเล็กน้อย การกลับมาของเราจึงเป็นการยืนยันว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิม แถมยังเป็นการเติมเต็มความต้องการทางสังคมของพวกเขาอีกด้วย จำไว้ว่าแม้แมวจะดูเป็นสัตว์รักสันโดษ แต่พวกเขาก็ต้องการความรักและความสนใจจากเราเหมือนกันนะ แล้วเราจะช่วยให้เจ้าเหมียวมีความสุขมากขึ้นตอนที่เรากลับบ้านได้อย่างไร ลองทำตามเคล็ดลับง่ายๆ เหล่านี้ดูสิ เริ่มต้นด้วยการทักทายด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ลูบหัว ก้าวข้าง หรือเล่นกับพวกเขาสักหน่อย การให้ขนมเล็กๆ น้อยก็เป็นวิธีแสดงความรักที่ได้ผลเสมอ นอกจากนี้การจัดเตรียมของเล่น หรือที่นอนที่พวกเขาสามารถดมกลิ่นของเราได้ในระหว่างที่เราไม่อยู่ ก็ช่วยให้พวกเขารู้สึกอุ่นใจขึ้นได้ ลองนึกภาพตามนะ พอคุณเปิดประตูบ้าน เจ้าเหมียวก็วิ่งกรูกันเข้ามาคลอเคลีย ส่งเสียงร้องทักทายเบาๆ บางตัวอาจจะเอาหัวมาถูไถขา หรือกระโดดขึ้นมานั่งบนตักทันที นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่าพวกเขารักและคิดถึงเรามากขนาดไหน การตอบสนองต่อความรักของพวกเขาด้วยความอ่อนโยนและการใส่ใจ จะช่วยสร้างความผูกพันที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นระหว่างคุณกับแมว การเข้าใจพฤติกรรมและความต้องการของแมว ไม่เพียงแต่จะทำให้เราเลี้ยงพวกเขาได้อย่างมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และมีความหมายกับเพื่อนขนปุยเหล่านี้ได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นในครั้งหน้าที่คุณกลับถึงบ้าน และเจอเจ้าเหมียวแสดงความดีใจสุดชีวิต อย่าลืมตอบรับความรักของพวกเขาด้วยความรักและความอบอุ่นที่พวกเขาสมควรได้รับนะ เพราะความสุขของแมวก็คือความสุขของเรานั่นเอง